การเริ่มต้นใช้งาน IRIV PiControl ในการจ่ายไฟให้กับตัวบอร์ดนั้น สามารถทำได้ 2 วิธี คือ 1. การจ่ายไฟผ่านทาง terminal ด้านหน้าเครื่อง รองรับแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงที่ 10-30 โวลต์ที่กระแส 0.3 แอมป์ 2. ผ่านทางพอร์ต USB Type-C บนตัวเครื่อง โดย Power Adapter ที่จ่ายไฟจะต้องรองรับการจ่ายไฟฟ้าที่แรงดัน 5 โวลต์และกระแสขั้นต่ำที่ 1.5 แอมป์ โดยเมื่อทำการจ่ายไฟให้กับตัวบอร์ดในครั้งแรก รอจนกว่าจอ OLED บนตัวเครื่องจะติดขึ้นมา จอ OLED จอ OLED จะแสดงผลข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการเริ่มต้นใช้งาน โดยในหน้าแรกจะแสดงรุ่นของ Compute Module 4 ที่ติดตั้งอยู่ด้านใน IRIV PiControl โดยมีรายละเอียดดังภาพ โดยสามารถกดปุ่ม User บนตัวเครื่อง เพื่อทำการเปลี่ยนหน้าจอแสดงผลไปยังหน้าจอถัดไปได้ การเข้าถึงแดชบอร์ด ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi Hotspot ที่มีชื่อว่า IRIV โดยใช้คอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน โดยถ้าหากตัว Windows จะให้กรอกรหัสผ่านในการเชื่อมต่อ 8 หลัก ให้คลิกเลือก Connect using Security Keys instead แทน โดยกรอกรหัส Wi-Fi ตามที่ปรากฏบนจอ OLED ของตัวเครื่องได้เลย หลังจากนั้นทำการเปิดเบราว์เซอร์ที่ต้องการใช้งาน แล้วพิมพ์ irif.local:1880/ui ลงไปในช่องที่อยู่เว็บไซต์ และกด Enter ก็จะปรากฏ Demo Dashboard ขึ้นมา โดยมีรายละเอียดในส่วนต่างๆ ดังภาพ IP address และสถานะ Compute Module 4 กดปุ่ม User บนตัวเครื่องเพื่อเลื่อนหน้าจอ OLED ไปยังหน้าถัดไป ซึ่งเป็นหน้าแสดงผล IP address และสถานะของ Compute Module 4 การปิดเครื่องอย่างปลอดภัย ในการปิดการทำงาน IRIV PiControl อย่างถูกต้องนั้น สามารถทำได้โดยการกดปุ่ม User บนตัวเครื่องค้างไว้ 5 วินาที จนได้ยินเสียงบีบนั่นแปลว่าบอร์ดได้ปิดการทำงานลงแล้วครับ